ทมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสตสนดาหัมมาสัพทตเจา้าให้พ่อไว้พ่อถ่ายทอดให้แก่ลูกไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ขอลูกจงถือว่านั่นคือตัวแทนของพ่อเพราะว่าชีวิตของพ่อนี่พ่อไม่แน่ใจนักว่าจะมีอายุยืนยาอยู่สักกี่ปี ขอลูกทั้งหลายจงอย่าถือขันห้าของพ่อนี้เป็นสำคัญปฏิปทานใดที่เป็นที่ชอบใจของลกูกไม่เคยมีใสลูกจงทำเพราะลูกขอลูกทั้งหลายจงถือว่าอภิญญาสมาบัติที่พ่อให้เป็นสมบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงประทานมา ถ้าพ่อตายลงไปเมื่อไร่ขอลูกจึงเข้าใจว่าอภิญญาสมาบัตินี่แหละคือชีวิตของพ่อที่อยู่กับใจของลกูกอยู่กับกายของลูกตลอดเวลาคิดถึงพ่อเมื่อไรจึงคิดถึงอภิญญาสมาบัติที่ลูกได้นูนกเองก็จะมีความภูมิใจว่าลูกได้อยู่กับพ่อตลอดเวลาทุกลมให้ใจเข้าออก แล้วก,ก็จงรักษาปัญญาสมาบัติไว้อนาดใดที่ใจของลูกจะรักษาปิญญาสมาบัติแลกษาปฏิบัติสาธารณประโยชน์ขณะนั้นลูกจงภูมิใจว่าพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลาถึงแม้บาร่างกายกายยาของพ่อจะสลายไปแต่ทว่าใจของพ่อยังอยู่กับใจลูก ลูก <ítulo> anyway, จะไปที่ไหนก็ชื่อว่าพ่อไปด้วยช่วยลูกุพประการอจตมาภาพขอตั้งสติญาธิฐานอ่างคุณประสีรัตนไตรัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการจงอภิบาลมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะวงคลสมบูรณ์ูผล และจงเจริญไปด้วยจากตุรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละประภิธานหากทำใดทีด่องค์สมเด็จรตสมมาสมพุทธเจ้าสมรู้แล้วขอบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบัิตแก่ทุกท่านจงรุ้ธนนั้น,นในชาติปัจจุบันนี้ยะทาวริวาหาบุราบริบริน เอสากรังเอวมยวิโตทินังเปตานังอุปการปติอิจิตังปฏิตังคุมหังทิปมัยวัสมิเตตุสัพพีเรนณุสังกปาจันทูนรโสยัตามนิโจธิราโสยัตาสัพพีธีโยวิวัตสันตุสัพพโลโควินัตุตุมาติภวัต ปันตะาโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธนาศีริกนิจังุชาปิจายโนจัตตาโรกธรรมมาวัฒนธีอายุวันโนสุขังพลังอายุวัตตะโกอนาวัตตะโกสีวัตตะโกยศวัตตะโกพระวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโก โหพุทธะเพรพาทุกโรภะกายเวลาโสกาสติปัตฐานะในการตรายาวินัชันุญเตยญาสาญาสิทธิตนังลาพังโสติปะกายังทุขังพลังที่อาจวันโนจะโคขังอุทิสวัสดวจาจะอายุจะชีวสิทธิพวันตุสีพวัสุสัพ พมังคลังลักขณนดุสัพพทีวตาสัพพุทธานุภาวีนาสธาโสทีพระวันตุตีพระวตุสพพมังคลังลักขณนดุสสาพทีวตาสัพพรทธานุภาวีนาสธาโสทีพระวันตุตีพระวตุสพ มมังพลังลักขันดุสพพะทิวตาสพระสังฆานุภาวีนสทางโสทีภวันตุตีขอโชคดีมีสุขยาเดีวนารวยปัจนารสมาธิอย่างไจ้า